กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ เย่เย่เจอกันอีกแล้ว พี่มินนะคะจากช่องมินโดลี่นะ เย่เย่โอเค พี่มินจะมารีวิวเป็นตัวนี้ ได้ยินเสียงไหม พี่ไม่ได้เสียงกอแก่แล้วพี่ไม่รู้มันคืออะไร คืออยากซื้อมาในราคาสามสิบห้าบาทจากร้านมินิมาร์ทแถวตะพานหินนะคะ เป็นร้านเหมือนสรรพสินค้าแล้วเป็นมินิมาร์ท แล้วเห็นว่ามันมีขายในราคาสามสิบห้าบาท เขาบอกว่ามันเป็น Super Pop Fashion Girl อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มกลิ่นบลูเบอรี่กลิ่นแอปเปิ้ล ตาซันทรีนะคะ โอเค แกะกันเลยเพราะพี่มินอยากแกะแล้ว แกะพี่มินดึงจากตรงนี้ก่อนนะ โอเคดึงเลย บางทีพี่มินก็เสียดายนะ เสียดายแบบพลาสติกเสียดาย เพราะพี่มินเขาว่าเขาห่อสวยมากเลยพี่มินไม่อยากแกะเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าพี่มินอยากรู้ว่าข้างในเขามีอะไร พี่มินก็เลยต้องแกะนะคะ โอเค แกะเลย โอเค มันต้องใช้ โอเค แกะกันเลย โอเคค่ะ แกะไปเรื่อยๆ มินแกะสกอตเทปได้แล้วนะคะ มินก็จะแกะก่อน โอเค ช่างมัน เราแกะตรงหัวได้แล้ว นี่ได้แล้ว โอเค ได้แล้วค่ะ มาชมพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม แปะ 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 น่ารักอ่ะ มันเป็นเหมือน อมยิ้มขนาดใหญ่มากๆให้มันแกะ อ๋อ น่ารักค่ะ ขอเข้ามา นี่ไง ข้างมันแตกเฉยๆเนาะ เขาจะมีจิ้มมาอย่างนี้มาเลย นี่นะคะ จิ้ม อ๋อ เขาจะจิ้มอย่างนี้มาแล้ว นี่ค่ะ คล้ายๆกับคุณหลอกดาวหรือเปล่า มันไม่น่าจะมีของเล่นเนาะ มีแต่ลูกอมอย่างเดียว โอเค ขอชิมเป็นสีเขียวนะคะ แกะสีเขียวมาชิมกันก่อน สีเขียวน่าจะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะ โอเค รสชาติก็ออกหวานๆนะคะ แต่พี่ไม่ได้รสชาติของแอปเปิ้ล ปลาแรมปลาแรมอะ ออกหวานโดดๆเนาะ นี่นะคะ โอเคค่ะ จบการรีวิวคลิปนี้ไปแล้วนะ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่มินยังไม่ได้รีวิวนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ พี่มินจะมารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย